นครับสีน้ำเขียวครับอย่างพิการโชคชิลเล็กสองแพรวา่าอ๋อเสียปบมืนแล้วนะไปครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับสามสองหนึ่งคิกออฟปูนปูนเอาแล้วเวล่าว่า,าทักทายก่อนครับรวมดามสีนเงินสไปอองบางอ่าบริษับประตูที่ จอมยิงใครอีกหนึ่งคนแล้วครับมาแล้วใส่ขวามพายยังยังอยู่ยังอยูโอ้เอาเบียดยอดกลับขึ้นมาที่บอรเมริกีสิบครับมาแล้วก็มาดามเน็ตเอฟซีเอาแล้วครับนี่บัณฑิตแล้วก็จี้เข้ามาแล้วก็สควอชกูเดลจีระบงเดลจีระบงมาดามเน็ตเอฟซีเอาแล้วเมออราวัตรครับมาดามเรับเปิดดสกควรกตรงแรกออกดนะไปก่อน ออกรับไม่กอล้วจาหนึ่งตุงเอารับหนึ่งตุงครับแม่ไปติดกับปิตันกอบครับสุวัตรย้อนกลับขึ้นใหม่ครับที่จะเป่าครับมีเบิ้นมาไม่ค่อยดีเท่าไรเอาแล้วครับบรรลักบัลดีไซนควาพับเพีย้ยังยังอยู่ยังอยู่โอทากส ไปกันต่อครับมาที่สถานีครับ MDN มดีเอ็ครับบราเดีนเอาเปิดมาจังหวะนี้เฮียรถจิมตัดบอลได้แล้วก็จีใครอยังอยู่โอกิติคุณโอกิติคุณครับยกออกมาให้กับจังหวะนี้นัทตะโมกิมิตรครับสายทอระเพี๊ยเอาละครับสายเพี๊ยยังอยู่ยังอยู่โอ้จิงเลยหลุดกรอบออกไปครับแล้วจังหวะนี้มาติดที่แดนทีระพง์หนุนกลับมาเอาละครับมาแล้วสายเพี๊ย

อวัชรพงศ์สุบินวัลังวัชรพงศ์กับสุบินครับเมสซี่เอกด2ตุงในคู่ชิงชนะเลิยครับท่านผู้ชมโอ้กีติกครับตีบอลมาให้กับป่าติดไซต์ก่อยมาศิลาครับเปลี่ยนวักขวามาตัตีนแล้วก็จะวานี้เปี้ยงกก้โต้ก้ ลงไปสัมผัสบอลแรกครับนี่เป็นดังด้าน66อย่างโฟกสวาเกนสันกลับสวัสดครับเอาละครับออกบอลกันมาไหมครับขวาจังหวะนี้เพียะเพโกยังอยู่เพียะแล้วก็เพากยังอยู่ยังไม่ผ่านประตูประตูครับยังจะเฟมเทคเมียวโชคสเซรีแรกครับเอ็กน้องแพรวาครับเตะบอลมาทางขวาทันทีครับเอาละครับขวาแล้วก็ขยักระยองแล้วก็ใส่ว้าว อย่างรับมไม่ได้เขาสัานเฟรมครับยุดทัศน์ศิษย์จะมากันใหม่แล้วก็จังหวะดีจังหวะดีบอลมากับทางสั่งฟงสวากินฟงสว่างยังกูโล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 แล้วก็เวลาหมดหมดเวลาเขาเชียร์ปุ๊บดังๆให้นักกีฬาทั้งสองทีมบอลเดมบอลเดมบนหน้าบอลเดมบนหน้ายัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครช่อง YouTube ชาวเดินสายของชาวฟุตบอลเดินสายทุกคนด้วยนะครับ